ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີຢູ່ຝຣັ່ງ ວ່າມື້ນີ້ເປັນວັນອາທິດພວກເຈົ້າ ຂ້ອຍຊິພາພວກເຈົ້າໄປເບິ່ງຕະຫຼາດຂາຍຂອງມືສອງນະພວກເຈົ້າເນາະ ຢູ່ແຖວໝູ່ບ້ານທີ່ວ່າຂ້ອຍອາໄສຢູ່ແຫຼະພວກເຈົ້າ ໄປເบิ่ງກັນເລີຍ.
แต่ละบ้านแต่ละบ้านแหละพวกเจ้าส่วนหลายจะเป็นวันอาทิตย์ แต่ว่ากล้องมันอยากเงียงๆเด้อพวกเจ้าคอยติดใส่ตัวโอ้เจ้าสิเห็นบ่เนาะแต่ไปเบิ่งนำกันพวกเจ้า ตลาดว่ามื้อนี้อั่นมาซอกซื้ออั่นเกิบให้ลูกสาวพวกเจ้าเกิบลูกสาวอั่นมีแต่ว่ามีบ่พอพวกเจ้า เปียกตลอดนะลูกสาวข้อยก็ <coughs> มีทั้งของเก่าเนาะพวกเจ้าเนาะส่วนหลายของเก่าของโบราณหยังก็ว่าคนฝรั่งก็นิยมมาซื้อเครื่องมือสองแบบนี้แหละพวกเจ้า เพราะมันค่อนข้างราคาถูก บางอันก็เขาเจ้าซื้อเขาเจ้าขายอันใหม่อัน20-30 ยูโรพวกเจ้าแต่เขาเจ้ามาขายต่อมีแต่1ยูโร2ยูโร3ยูโรพวกเจ้าอ้อกระต่ายซอกเบิ่งเกิบให้ลูกสาว เกิบน้อยนาง <laughs> นะคะเสื้อผ้านางมีหลายแล้วพวกเจ้าเครื่องเด็กน้อยส่วนหลายจะอยู่ในโซนในพวกเจ้าสิแถวนี้ก็สิมีแต่เครื่องเนาะแม่ๆผู้ใดที่ว่าเลี้ยงลูกเนาะพวกเจ้าเนาะอันคันบ่อยากซื้อเครื่องใหม่นะพวกเจ้าก็ซื้อเครื่องมือสองก็ได้พวกเจ้าเพราะว่าเด็กน้อยมันใหญ่ไวเจ้าหน่อยเราก็บ่ได้ใช้แล้วสินะพวกเจ้าก็เบิ่งไปนำกันพวกเจ้ามีเสื้อผ้าเด็กอ่อนอยากได้เกิบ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 สิเห็นบ่น้อมื้อนี้อ้ายเบอร์20 Bonjour. <coughs> C'est taille, c'est 26. 26. Ça, vous voulez combien là?
Ouais, 2 euros.
2 euros. Et ça?
Ah, c'est pas moi, c'est madame qui
Ah. Et ça, c'est 2 euros?
Oui.
Ok.
Parce que ça, je me rappelle, ça m'a dit 2 euros.
Ah, ok.
Voilà.
<laughs> C'est bon, c'est là. เกือบลูกสาว2 ยูโรพวกเจ้าใจเด้อโอ้ขอบใจเด้อแม็กซี่ <laughs> ลงไปว่าขอบใจเด้อว่าซั่น2 ยูโรพวกเจ้าเห็นบ่คันซื้อใหม่ก็10ปลายยูโรเกือบแบบนี้แหละลูกสาวข่อยมักใส่แล้วก็มันพื้นยังดีนะ C'est ici. Ça, vous vendez combien là?
Alors, un instant. Elle est où la feuille orange que je t'ai donnée? 5 euros. Ils sont à 5 euros.
Ah oui. Et ça?
5 euros aussi. Non, 4.
5 euros aussi?
Ah bon? Ah oui, pardon.
Ah, merci. Hop là. ซอกต่อไป ร้านส่วนหลายก็แม่ๆมาขายเครื่องเด็กน้อยพวกเจ้า ลูกเขาเจ้าบ่ใส่ลูกเขาเจ้าใหญ่แล้วเขาเจ้าก็ขายต่อเนาะก็สิได้ซื้อเบิ่ง ต่อไป สีชมพูอ่องตอง Bonjour, vous vendez combien là? 5 euros. 5 euros. ไม่ค่อยเห็นเกิบเด็กน้อยใส่เกิบผู้ใหญ่ รถถีบเด็กน้อยเขาเจ้าก็ขายได้พวกเจ้า ขายทุกอย่างขายทุกอย่าง บางคนก็เฮ็ดเป็นอาชีพขายของมือสอง เขาเจ้าไปเลาะซื้อกัน ว่าเขาเจ้าก็ไปตามตลาดมือสองแล้วเขาก็ซื้อมาแล้วเขาเจ้าก็มาขายต่อนะพวกเจ้า ก็ เป็นอาชีพหนึ่งนะพวกเจ้าเนาะ เก็งกำไรว่าซั่นนะพวกเจ้า พ่อค้ามือสอง <laughs> รถถีบน้อย <coughs> โอ้มีตัวนกแกเห็นบ่ นกอยู่ไหน มา ลองมาเบิ่งอยู่โซนนี้บางทีมี <coughs> บางทีมีพวกเจ้า เพราะว่ารถถีบลูกสาวข้อยมีแล้วเนาะก็บ่ได้ซื้อ มีแต่เกิบ บ่ค่อยเห็นล่ะ เกิบเด็กน้อยบ่ค่อยมี อ่า เกิบเด็กน้อย
N'hésitez pas, hein, je brade les petits jouets, 1 euro, 2 euros.
D'accord.
Franchement, je brade.
D'accord, merci. อันได้มาแล้วพวกเจ้าเต็มถุงเต็มไทยเสื้อผ้าลูกสาวเนาะเดี๋ยวใช้เบิ่งว่ามีอย่างอยู่ในว่าซื้ออย่างในมื้อนี้แน่เจ้าเดี๋ยวสิมาบอกราคาทั้งหมดจ่ายไปเท่าใดเนาะอันนี้เป็นเสื้อลูกสาวพวกเจ้า เสื้อช่วงฤดูร้อนเนาะก็ส่วนหลายลูกสาวข่อยจะมักเสื้อลายการ์ตูนแบบนี้แหละพวกเจ้า มินนี่บ่มิกกี้บ่สกูบิดูบ่ลูกสาวข่อย <laughs> เด็กน้อยนะพวกเจ้าเนาะเสื้อ ซื้อช่วงอันซื้อเสื้อฤดูร้อนนะพวกเจ้าลูกสาวข่อยก็ นี่บางทีเสี่ยวเมื่อลาวนำพวกเจ้าบางตัวเนาะ มือสองทั้งหมดพวกเจ้าแต่ก็ยังใหม่อยู่หั่นน่ะลูกก็เจ้าใส่แล้วล่ะพวกเจ้าใหญ่นะก็เจ้าก็ขายต่อพวกเจ้า เห็นบ่ เป็นทางเลือกสำหรับแม่ๆที่ว่าบ่อยากอัน ซื้อเครื่องใหม่พวกเจ้าเนาะราคาแพงคันซื้อตัวหนึ่งก็10ปลาย20ยูโรพวกเจ้า แต่ว่าคันซื้อใหม่ก็มีแต่ตัวละ50ซังติ ก็ได้ส่งตัวเดียว ส่งวอร์มลูกสาว นี่เสื้อโปรดนางนางมักมิกกี้ มิกกี้กับมินนี่ลูกสาวข่อยมัก อันเสื้อนี่ข่อยซื้อไปเดี๋ยวเด้อหนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้แม่นอัน5ยูโรพวกเจ้าเบิดนี่นะ5ยูโรเป็นเงินลาวประมาณ สองประมาณแสนซาวนะพวกเจ้าเป็นเงินบาทประมาณ200บาท <laughs> ได้ทั้งเบิดเดียวพวกเจ้าคันพวกเจ้าไปซื้อใหม่นี่ข่อยคิดว่า2-3,000บาทกับเบิดนะหลายเด้ แล้วก็ได้เกิบให้ลูกสาวมา ได้เกิบมาสะสี่คู่พวกเจ้าคู่ละ1ยูโร พวกเจ้าเบิ่ง ราคาถ้าไปซื้อใหม่เบิ่งราคา25ยูโรเป็นเงินลาวประมาณ4-5แสนเป็นเงินบาทประมาณ700-800บาทพวกเจ้า อันนี้ข่อยซื้อไปแต่1ยูโร22,000กีบเป็นเงินบาทประมาณนั่น10ปลาย20บาทนะพวกเจ้า ความได้ถือคักขนาดไหนมันบ่ ถือปานได้ฟรี ว่านถือปานได้ฟรีเนาะ เขาเจ้าขาย เขาเจ้าก็เก็บไว้อยู่บ้าน เขาเจ้าก็ถิ่มมันละเว้านะ เขาเจ้าก็ขายไป ว่าผู้ใดมักอยู่ฝรั่งเศสเนาะพวกเจ้าเนาะ ผู้ใดที่ว่าอาศัยอยู่ฝรั่งเศสมีลูกน้อยนะพวกเจ้า นี่ก็เป็นทางเลือกหนึ่งเนาะ มีแต่คู่ละ 1 ยูโรพวกเจ้า ถ้าซื้ออยู่ฮ้านใหม่ก็ 10 ปลาย 20 ปลายยูโรพวกเจ้าเนาะ ก็ได้เกิบฤดูร้อนมาสองคู่ ว่าเด็กน้อยมันใหญ่ไวพวกเจ้า ใส่ไปมาแล้วก็ใหญ่แล้วก็ได้ถิ่มนะ เกิบลูกสาวข้อย <laughs> เบิดละพวกเจ้า มื้อนี้ก็จ่ายไปประมาณ 10 ยูโรพวกเจ้า ทั้งเบิดนะข้อยซื้อนะ เป็นเงินลาวประมาณ 10 ยูโรก็ 220,000 เนาะ เป็นเงินบาทประมาณนั้น 400 บาทพวกเจ้า เต็มถุงเต็มไทย หายากเด้พวกเจ้า เงิน 300-400 บาท ซื้อเครื่องได้หลายแบบนี้นะพวกเจ้า นอกจากตลาดมือสอง ก็สิได้ขอตัวกลับบ้านกันพวกเจ้า มื้อหน้าจั่งมาโอ้ลมกันใหม่พวกเจ้าเด้อ ฝนกำลังสิตกละ กลับไปหาลูกสาวก่อนบัดนี้ <laughs> บ๊ายบาย สบายดี